สวัสดีครับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง และ ห้าทับสาม ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรม สองจุดหก ชื่อกิจกรรมก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรม อธิบายหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่าย วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็มี หนึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้คือชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวนหนึ่งเครื่องนะครับ สอง แอมมิเตอร์หนึ่งเครื่อง ตัวนี้นะครับแอมมิเตอร์ สาม โวลต์มิเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ เจ้าตัวนี้คือโวลต์มิเตอร์นะครับ อุปกรณ์ตัวที่สี่นะครับหลอดไฟพร้อมฐานหนึ่งชุดตัวนี้ครูขอตัดออกไปนะครับจาก กิจกรรมการทดลองนะครับ เนื่องจาก เราไม่มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ตัวที่ต่อไปครับตัวที่สี่ครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือสายไฟนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธี ทำการทดลอง เริ่มจากข้อหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าครูตัดหลอดไฟออกไปนะครับเพราะฉะนั้น เราจะไม่ได้ใช้หลอดไฟนะครับเราก็จะต่อแอมมิเตอร์ เข้ากับชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบอนุกรม และต่อโวลต์มิเตอร์กับชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบขนาน ก็สักครู่นะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ เราต่อ แอมมิเตอร์แบบอนุกรมนะครับ คือความจริงมันก็ต้องมีหลอดไฟนั่นแหละนะครับแต่ว่าครูหาหลอดไฟไม่ได้นะครับ คือหลอดไฟที่มีนี่ ความต้านทานมันเยอะไปนะครับมันทำให้กระแสไหลน้อยนะ แล้ว เกรงว่านักเรียนจะเห็นผลการทดลองที่ไม่ชัดเจนนะครับ อ่ะแอมมิเตอร์ต่ออนุกรมแล้วต่อไปโวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์เราจะต่อแบบขนาน ครูจะเลือกย่านการวัดของโวลต์มิเตอร์ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ส่วนแอมมิเตอร์นะครับย่านการวัดครูจะเลือกที่ ย่าน สอง มิลลิแอมแปร์นะครับ โอเคครับต่อเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้แอมมิเตอร์นะครับนักเรียนน่าจะรู้จักตั้งแต่เรียนม.ต้นแล้วนะครับแอมมิเตอร์ก็คือเครื่องมือที่ใช้วัด ปริมาณกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าเข็มชี้ที่ศูนย์ก็คือไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลในวงจรนะครับ แต่ถ้าเข็มมันเบนไปจากศูนย์แสดงว่ามีกระแสไหลนะครับถ้าเข็มเบนไปมากก็แสดงว่ากระแสไหลมากถ้าเข็มเบนน้อยๆก็แสดงว่ากระแสไหลน้อยๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็คือ โวลต์มิเตอร์ครับเครื่องมือที่ใช้วัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับหรืออาจจะใช้วัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็ทำนองเดียวกันครับ ถ้าเข็มชี้ที่ศูนย์ก็คือไม่มีความต่างศักย์หรือไม่มี แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ หรือตอนนี้เราเรียกว่า อี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ถ้าเข็มเบนนะครับไปทางขวามือยิ่งเบนมากก็แสดงว่าความต่างศักย์หรือ อี เอ็ม เอฟ มีค่ามากถ้าเบนน้อยก็แสดงว่าความต่างศักย์หรือ อี เอ็ม เอฟ มีค่าน้อยนะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะตรงนี้คือ ชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเรามีขดลวดพันรอบนะครับอ่าขดลวดพันรอบแกนหมุนนะครับแล้ว ขดลวดนี้ก็วางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอเช็คสนามแม่เหล็ก ที่อยู่ระหว่างขดลวดก่อนนะครับ การ เช็คหรือการตรวจสอบสนามแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดนะครับว่ามีสนามแม่เหล็กไหมและสนามแม่เหล็กมีทิศทางใดนะครับครูจะใช้แม่เหล็กถาวรนะครับที่ทราบขั้วแล้วนะครับอย่างแท่งแม่เหล็กแท่งนี้ครับสีแดงคือขั้วเหนือนะครับสีน้ำเงินคือขั้วใต้อ่ะครูจะเอาขั้วเหนือตรวจสอบนะครับ อ่าตรวจฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ผลักครับ แสดงว่าด้านนี้คือขั้วเหนือครับ อ่าตรวจสอบฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ดึงดูดครับ ถ้าดึงดูดก็แสดงว่า ฝั่งนี้คือหันขั้วใต้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับสนามแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนะครับ เมื่อมองจากด้านหน้าตรงนี้คือด้านหน้านะครับมองเข้าไปนะครับเมื่อมองจากด้านหน้าเราพบว่าสนามแม่เหล็กมีทิศทางนะครับชี้ไปทางซ้ายมือนะครับชี้ไปทางนี้นะครับนี่คือทิศทางของสนามแม่เหล็ก อ่าโอเคครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วต่อไปข้อสองครับ อ่า ข้อสองนะครับเราจะหมุนแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในทิศทางหนึ่งด้วยอัตราเร็วต่างๆกัน สังเกตความสว่างของหลอดไฟและ อ่าขออภัยครับครูตัดหลอดไฟออกไปแล้วนะครับ อ่ะข้อสองครับหมุนแกนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในทิศทางหนึ่งด้วยอัตราเร็วต่างๆกัน สังเกตการเบนของเข็มแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์ อ่ะครูจะเริ่มจาก หมุนด้วยอัตราเร็ว ต่ำนะครับ อ่าคราวนี้ครูจะหมุนด้วยอัตราเร็วที่สูงขึ้นนะครับ อ่าอัตราเร็วต่ำๆครับ อัตราเร็วที่สูงขึ้นครับ อ่าโอเคครับ ให้เราสังเกตการเบนของเข็ม ของแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์นะครับ ต่อไปข้อสามครับเราจะทำซ้ำข้อสองนะครับโดยหมุนแกนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในทิศตรงกันข้าม เมื่อกี้ข้อสองเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ คราวนี้ครูจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็จะเห็นว่าเข็มมันก็เบนครับแต่มันจะเบนไปในทิศทางตรงกันข้าม กับข้อสองนะครับ อ่าโอเคครับ ก็สิ้นสุดนะครับวิธีการทดลองนะครับที่เหลือนักเรียนก็บันทึกผลนะครับลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ตอบคำถามท้ายกิจกรรมและสรุปผลนะครับวันนี้คงเท่านี้ครับสวัสดีครับ